วิธีทำหัวแกน 2.3 ให้เข้ากับดอกจับ 3.175 ได้นะครับ ก็อันนี้เป็นท่อหด ช่างไฟจะรู้จักนะครับ แล้วก็ตัด เนี่ยแกนมันจะไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ 2.3 นี่ 3.175 แล้วก็เอาแหย่เข้าไปเลยครับ แล้วก็เอา ไฟเป่า เนี่ยเราก็จะได้แกนขนาด เท่ากันแล้วนะครับ เพราะอันเนี้ยมันจะบีบแน่นได้ โอเคเดี๋ยวมาดูนะครับ เราใส่ได้เปล่า เพราะว่าดอกจับอันเนี้ยมันจะเป็น 3.175 นะครับ เพราะดอกของมันอะส่วนมากจะเป็น 2.3 งานจิวเวลรี่นะครับ พวกไมโครมอเตอร์เนี่ย อันนี้ 3.1 นี่ แน่นดีนะครับ หัวมันจะนิ่งนะครับ อันนี้ที่เราทำเมื่อกี้นะครับ เนี่ย แน่นนะครับ ใช้ได้ อันนี้ดอก 2.35 นะครับ ลองดูนะครับว่าจะได้หรือเปล่า นี่ ใช้ได้นะครับ หัวนิ่งด้วย นี่ครับ ถ้าซื้อมือสองผมแนะนำให้ซื้อ 3.175 นะครับ เพราะว่ามันจะใส่ได้2ขนาด ถ้าเราซื้อ 2.3 อ่ะ พอเราอยากจะใช้ ดอกใหญ่มันจะใส่ไม่ได้นะครับ เพราะมัน ไอหัวเขาเนี้ยมันจะใส่ได้ขนาดเดียว แต่ถ้าเราซื้อ ดอกใหญ่เราจะสามารถใส่ดอกเล็กได้ ด้วยการเราทำแบบนี้นะครับ เอาท่อหดมาทำมารัด โอเคนะครับ